สองคนสนิทกันมากๆก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ผมว่าได้ครับได้ รูปเราอ่าน้องครับน้องน้องถ่ายให้
ฝีมือริชชี่บ้างไหม
อ่า
ก็มีบ้าง
ไปกันหลายคนนะครับผู้จัดการก็ไปน้องส่งน้องสาวอะไรก็ไป
แล้วก็มีไปหลายคนก็มีทีมไปมีก็อตมีก็อตไปกับน้องสาวด้วยอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าคนจะทักเพราะว่าแบบว่าช่วงนั้นทุกคนก็ไปทะเลหมด
คือแค่ไปเที่ยวเฉยๆมันวันหยุดเฉย
หนูว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมันก็แบบก็ดีมากๆแล้ว
ๆก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ครับเป็นเป็นไปเรื่อยๆแล้วกันเรื่อยๆเรื่อย
เขาถือว่าเป็นเพื่อนที่เราแบบก็สนิทคนหนึ่ง
Okay.
สองคนสนิทกันมากๆก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ผมว่าได้ครับได้
ใจเย็นๆกันนะคะ หมามาดูอยู่ค่ะ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ก็มีบ้าง
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน